สวัสดีค่ะ ดิฉันพรทิพย์ ลิมปิชัยโสพลผู้จัดการโครงการส่งเสริมทักษะชีวิตเด็กและเยาวชน เพื่อการดำรงชีวิตอย่างปลอดภัยและมีความสุข จัดโดยศูนย์อาสาสร้างสุข Cafe Can Do นะคะ เราทำงานชุมชนมากว่า 7 ปีแล้วนะคะ หลาย ๆ อย่างที่เราลงไปแก้ปัญหาชุมชน ผ่านบทบาทการเป็นอาสาสมัคร กิจกรรมต่าง ๆ ที่เราจัดให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมในเรื่องของการพัฒนาทักษะชีวิต ทักษะทางกายภาพนะคะทำให้เด็ก ๆ เนี่ยได้ฝึกฝน การเรียนรู้ทักษะชีวิตค่ะ การปลูกผัก การตกปลายกยอ นอกจากนี้นะคะเรายังจะเชื่อมโยงให้เด็กๆ กลุ่มนี้เนี่ยเขามีพัฒนาการด้านสติปัญญา การเรียนรู้ พฤติกรรมของเขาเนี่ยก็ไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้น เนื่องจากเด็กๆ ก็ต้องการการรับฟัง ต้องการผู้ใหญ่ที่อยู่เคียงข้าง ต้องการเครือข่ายทางสังคมที่เข้าใจยอมรับเขาและสนับสนุนให้เขาเนี่ยไปในทางที่ดีได้
เก้าอี้ดนตรีเดินวน แล้วพอเพลงหยุดก็ให้นั่งเก้าอี้ ใครนั่งไม่ได้ก็ได้ออก สนุกค่ะ
การฝึกสอนอย่างเช่นสอนภาษาอังกฤษคณิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้น้องๆได้เรียนรู้
ชอบทำพวงกุญแจ เวลาระบายสีมันสวยงามค่ะ
เก้าอี้ดนตรีค่ะ เก้าอี้ดนตรีเหมือนกันค่ะ
ตกปลา ยิงหนังกระติก ทำพวงกุญแจ แล้วก็ฐานเรือ ยกยอห้าฐาน
พับกระดาษค่ะ
หนังสติ๊กค่ะ
ก็ปลูกผัก ตกปลา
หนึ่งตัว ตัวเล็ก
มีความรู้มากขึ้น
ความรู้ค่ะ ความสนุกสนานค่ะ
ผมได้รองเท้า เพราะว่าที่บ้านไม่มีรองเท้าลูกเสือ
ก็ได้เจอเพื่อนใหม่ๆอะค่ะ ได้ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆ เพราะในบางครั้งก็แทบจะไม่ได้เจอกันเลยอะค่ะ
ก็มีความสุขนะอยู่กับพวกพี่เขาอะ
สนุกได้แหละ
เรียนรู้การช่วยคนตกน้ำค่ะ ประดิษฐ์พวกใบไม้หรือไก่กระตัก สนุกและมีความรู้มากขึ้นอยากให้พวกพี่มาอีก
หนูจะเป็นเด็กดี หนูจะตั้งใจเรียนแล้วก็จะเชื่อฟังพี่ๆตลอดเลยค่ะ
ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่มาทำกิจกรรมให้ พวกหนูแล้วก็น้องๆ และ มาสอนสิ่งต่างๆ ให้พวกหนูได้เรียนรู้ค่ะ พวกหนูก็จะ คอยเชื่อฟังพวกผู้ใหญ่ค่ะ
อยากให้พวกพี่พาพวกหนูไปอีกค่ะ อยากให้พี่ๆมาสอนประดิษฐ์อีก อยากให้พวกพี่พาไป อีก
รู้สึกขอบคุณพวกพี่มากค่ะ ขอให้ทำกิจกรรมบ่อยๆค่ะ
ได้เจอน้องๆตามชุมชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้แบบสอนการบ้านน้อง ได้พูดคุยกับน้อง ได้ปรึกษาปัญหากันว่าน้องเจอปัญหาอะไรมา หรือน้องอยากเรียนต่อไหน หรือแบบน้องชอบอะไรไม่ชอบอะไร แล้วก็แบบได้จัดกิจกรรมกับน้องๆ ได้พูดคุยกันกับน้องๆ ชอบทุกกิจกรรมเลยค่ะ อย่างแบบว่าเป็นอย่างหนูเป็นเด็กกรุงเทพไม่เคยได้นั่งเรือเงี้ยก็ได้นั่งเรือแบบได้ดูธรรมชาติ แล้วก็ได้ปลูกผักได้อะไรอย่างเงี้ยแบบอะไรที่ไม่เคยได้ทำก็ได้ทำ
ชอบทุกสิ่งที่มอบมาเลยค่ะ ไม่ว่าจะพาเด็กให้ทำกิจกรรม รู้จักแบ่งปัน สร้างความสามัคคี และก็พาไปแลกเปลี่ยนสิ่งที่ดีๆ กับชุมชนอื่นข้างนอก เด็กๆก็เริ่มดีขึ้น คือมีความสามัคคีไม่ก้าวร้าว แล้วเป็นแบบ ระเบียบวินัยดีขึ้นมากค่ะ ชอบทุกจุดที่มาทำให้น้องๆค่ะ ดึงดูดให้ผู้ปกครองเข้ามาร่วมด้วยในกิจกรรมของเด็กๆค่ะ ปกติผู้ปกครองไม่เข้าร่วมเลย แต่ชุดนี้ผู้ปกครองเข้ามาร่วมกับ เด็กและก็ทำกิจกรรมเข้ามาแล้วเห็นมุมมองของลูกๆว่ามาอยู่ตรงจุดนี้ดี ถ้าเป็นกลุ่มของพี่ๆมาทำกับน้องกลุ่มนี้ในชุมชนใช่ไหมพ่อแม่ก็จะอนุญาตเลย คือเป็นที่พ่อแม่เขาไว้วางใจของกลุ่มพี่ๆรุ่นนี้จ้ะขอให้ดูแลน้องๆอย่าทอดทิ้งน้องๆเด็กๆในชุมชนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอขอบคุณกองทุนเพื่อความเสมอภาคด้านการศึกษานะคะ ที่เป็นผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการให้กับโครงการนี้ทำให้เราได้สร้างความแตกต่าง ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา และคุณภาพชีวิตของเด็กในเมืองอย่างกรุงเทพมหานครทำให้เขามีแรงบันดาลใจที่อยากจะตั้งใจเรียนมากยิ่งขึ้น พัฒนาตัวเองให้เป็นเยาวชนที่ดีเก่งกล้า มีความสามารถในการ ดูแลครอบครัวตนเอง แล้วก็มีส่วนร่วมในการพัฒนาสังคมมากยิ่งขึ้นค่ะ